ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 967 ตอน ถ้าเอ็งไม่ใช่ลูกหลานข้า ข้าปล่อยเอ็งไปแล้ว บุญเป็นชื่อแห่งความสุข ความบริสุทธิ์ ความดี ความงาม สัมพันธ์ เป็นลักษณะแห่งความเกี่ยวเนื่องผูกพัน เพราะฉะนั้น บุญสัมพันธ์จึงหมายถึงสิ่งที่ผูกพันกันด้วยความบริสุทธิ์ ความดี ความงาม การที่คนเราได้เจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่อยู่ที่บุญ ที่เคยร่วมทำกันมา เมื่อมีวาสนาไม่ต้องเรียกร้อง ถึงเวลาก็มาเจอกัน ไม่มีใครเข้ามาในชีวิตของเราด้วยเหตุบังเอิญ เหมือนดังที่หลวงปู่สวง มาหาคุณสุรศักดิ์ในความฝัน จิ้งจกทักคนโบราณยังเชื่อ แล้วครั้งนี้คุณสุรศักดิ์ฝันว่าหลวงปู่มาบอกให้ไปลอดใต้สรีระท่านที่วัดไพรพัฒนา และไปที่กระท่อมบ้านรุนด้วย แล้วคุณสุรศักดิ์จะเชื่อหรือไม่ เพราะด้วยตัวของคุณสุรศักดิ์เอง ไม่เคยเชื่อเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว ยิ่งเป็นพระที่ตัวเองไม่เคยรู้จักด้วย คุณสุรศักดิ์จะปล่อยให้ความฝัน เป็นเพียงแค่ความฝัน หรือว่าเลือกที่จะเชื่อ เรามาฟังจากคุณสุรศักดิ์กันเลยครับ
ผมไม่รู้จักครับวัดไพรพัฒนา ผมไม่รู้จักครับวัดหลวงปู่สวง นี่เป็นอะไรที่ ครั้งแรกในชีวิตครับที่เป็นแบบนี้ครับ พอดีช่วงนั้น เลิกการหาเสียงเรียบร้อยแล้วไม่ได้แล้ว ก็เลยได้ หลวงปู่สวงก็เลยบอกว่าให้ไปวัดไพรพัฒนาไปลอดสังขารท่าน แล้วก็ไปบ้านลุน นำเสื้อผ้าที่เราเนี่ยใส่ประจำผมใส่เสื้อยืดประจำ ไอ้เอาเสื้อตัวนั้นเนี่ยอย่าเสียดายมัน เอาไปเผาไฟที่บ้านลุนซะ ผมก็เลย ทำตามที่หลวงปู่สวงบอกครับ
ในตอนนั้นคือที่เราฝันนั่นคือว่าเราก็ยังเบลอๆใช่ไหมฮะ
ผมเบลอครับเบลอมากๆตอนนั้นนะครับ
แต่ยังจำความฝันได้
ยังจำได้ครับเพราะว่าคือตรงนี้มันเป็นอะไรที่มันรู้สึกว่าจำได้เลยครับ
อืม
ครับ
แล้วยัง
จำได้เลยว่ามีพระองค์ผอมๆมาบอกว่าเป็นแบบนี้
อืมแล้วอย่างแฟนเฟิร์นอะจำได้จำหน้าได้อะไรได้แบบตอนนั้น
แฟนผมอ่ะ
อ่าฮะเราเห็นแฟนเราเนี่ยเรารู้ว่าเป็นแฟนเราชื่อนี้ชื่อนี้อะไรรู้หมด
รู้ครับตอนนั้นรู้ครับรู้ครับอยู่ด้วยกันรู้ครับตอนนั้นรู้
อ๋อ อืม
คือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ไปรักษา ก็จะไปทางเขาหมดเลยอะครับ
ไปทางเขาหมดเลย
ครับก็คือจะไม่รอดอะครับ
อ๋อ
ครับ
อืม
เพราะว่าเงินแล้วก็อย่างก็โอ้โหผมเสียเงินกับเขาไปเยอะครับ
เหรอ
ครับเช้าตื่นขึ้นมาเนี่ยผมอยู่ไม่ได้เลยครับผมต้องไปครับ
ต้องไปหาเขาเลยเหรอ
ต้องไปหาเขาอะครับ อันนี้แฟนผมบอกให้ฟังว่า เช้าตื่นขึ้นมาบางทีก็ไม่นอนบ้านนะครับ
อืมแล้วเขาเป็นคนท้องที่ไหนอ่ะเขาเป็นคน
ท้องที่เดียวกันก็คืออยู่ขอนแก่นเหมือนกันนะครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
อืม
ก็มันเป็นอะไรที่เนาะผู้ชายถ้าลองมีชื่อเสียงหน่อยมีอะไรหน่อยก็
อืม
จะเป็นที่ต้องตาต้องใจเขานะครับ
อืม อืม
ตรงนี้
คุณวิรดาบอกว่าว่าหลวงปู่มาเข้าคุณ วิรดาทำน้ำมนต์ให้ดื่มใช่ไหม
ครับผมจะเล่าตอนต่อไปนี้นะครับว่า
ครับครับครับ
ไปบ้านลุนเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ไปเผาเสื้อเรียบร้อยแล้วที่เป็น เสื้อยืดตาห่านครับจะเป็นสีขาวใช่ไหมครับ
ครับผม
ผมจะใส่เสื้อในประจำคือเสื้อยืดตาห่านคอกลมสีขาว
อ๋อ
ผมได้ถอดเสื้อตัวนั้น เผาไฟที่บ้านลุนนะครับ
อืมตรงที่ขอนไม้ที่ผสมให้หลวงปู่นั่นเหรอ
ใช่ใช่ครับที่หน้ากระท่อมบ้านลุนนะครับ
อืมอืมอืม
พอหลวงปู่สวงซึ่งไม่มีวันดับตรงนั้นนะครับ
ใช่ใช่ อืม
ไปเผาปุ๊บ ไอ้เสื้อตัวนั้นฮะเสื้อตาห่านซึ่งเป็นผ้าฝ้ายใช่ไหมครับ
ครับครับ
มันจะต้องไหม้เป็นสีขาวหรือเป็นสี
เป็นเออ
เป็นสีเทาอะไรเป็นนั้นนะครับ
มันเป็นขี้ หรือเป็นขี้เถ้าไปอะไรเงี้ย
ครับผมเพราะเป็นเสื้อผ้าฝ้ายใช่ไหมครับ
อืม ใช่ใช่
แต่ตรงนั้นไม่ใช่อะครับ
อืม
มันเป็นเหมือนกับยางมะตอยอะครับ
เหรอ
ผมก็เลยเอาไม้เขี่ยดูว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ผมนั่งเขี่ยตั้งนานเอาไม้ไปเขี่ยที่เสื้อที่ไหม้อะครับ
อืม เหรอ ครับ
เหมือนกับเราเผาถุงพลาสติก
อืม
มันจะเหนียว เหมือนกับยางมะตอยที่ถนนดำสีดำตรงนั้นเลยครับ
อย่างนั้นเลยเหรอฮะ
ครับผมก็ไม่น่าเชื่อว่าอะไรจะเป็นขนาดนั้น
อืม อื
พอเสร็จแล้วตอนนั้นค่ำฮะก็เลยไม่ได้กลับบ้านก็เลยไปนอนรีสอร์ทใกล้ๆนั่นนะครับ
นั่นก็คือธนวันรีสอร์ทมันใกล้ๆนั่น
ครับผม ก็ไปนอนธนวันรีสอร์ทนั่นนะครับพอดีตอน ค่ำพออาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยแล้วอะไรเรียบร้อยแล้วก็กล่าวว่าจะล้มตัวนอนพอดี หลวงปู่สวงก็ได้มาเข้าร่างแฟนผม
เหรอ
ครับ
ซึ่งเมื่อก่อนนั้นเคยเข้าร่างแฟนไหมหลวงปู่
ไม่เคยครับ
ไม่เคยนั่นคือครั้งแรกเลยอ่ะ
ครับผม
โอ้
มาเข้าร่างแฟนผมแล้วก็มาทำน้ำมนต์ให้ผมดื่มครับ ผมดื่มน้ำมนต์แก้วนั้นไป อาเจียนออกมาเลยครับ
ที่รีสอร์ทเลยใช่ไหม
ครับที่รีสอร์ทนะครับ ก็อาเจียนออกมาเหมือนกับ น้ำมัน เนี่ยเหมือนกับน้ำมันไอ้ที่เราทอดไข่ทอดอะไรน้ำมันปาล์มน้ำมันอะไรพวกนี้นะครับน้ำมันหมูพวกนี้นะครับ เป็นมัน เป็นแก้วใสแล้วก็ไอ้ ตัวน้ำมันลอยขึ้นบนปากแก้วเลยครับ ผมยังตกใจว่าเอ้าผมไปกินอะไรมา ข้าวก็ยัง ไม่ได้กินเกี่ยวกับน้ำมันอะไรสักนิดเลยมันเป็นขนาดนี้ครับ
พอเราดื่มน้ำในแก้วไปแล้วเราออกมาที่ใส่แก้วเลยเหรอหรือไง
ครับไม่เกิน5 นาทีครับ
พุ่งใส่แก้วเลยเหรอ
พุ่งใส่แก้วเลยครับ มีอาการคลื่นไส้ออกมาทันทีเลยครับ ผมก็ได้ไงถึงบอกว่าเอ๊ะอะไรมันปาฏิหาริย์อะไรจะเกิดอะไรกับผมขนาดนี้ เร็วมากครับ ตรงนี้หลวงปู่สวง ผมได้นับถือหลวงปู่สวงเท่าทุกวันนี้นะครับ
จากคนที่ไม่เชื่ออะไรในเรื่องลี้ลับยากต่อการพิสูจน์ แต่ครั้งนี้คุณสุรศักดิ์ กลับเดินทางไปวัดไพรพัฒนา เพื่อจะลอดใต้สรีระหลวงปู่สวง และเดินทางไปที่กระท่อมบ้านรุน และถอดเสื้อยืดตัวที่ใส่ประจำเอาไปเผาในกองไฟที่หน้ากระท่อมบ้านรุน ตามที่หลวงปู่สวงบอก ปรากฏว่า เสื้อที่โยนลงไปในกองไฟนั้นไหม้กลายเป็นยางมะตอย ทำให้คุณสุรศักดิ์เริ่มเชื่อและศรัทธาหลวงปู่ขึ้นมาทันที นึกในใจว่า ทำไมหลวงปู่ถึงล่วงรู้ทุกอย่าง และมาช่วยคุณสุรศักดิ์ทั้งที่คุณสุรศักดิ์ไม่เคยรู้จักกับหลวงปู่เลย หรือนี่ที่เรียกว่าบุญสัมพันธ์ เมื่อออกจากบ้านรุน คุณสุรศักดิ์และภรรยาได้กลับเข้าพักที่รีสอร์ท และในคืนนั้นเองที่ปาฏิหาริย์ได้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ที่หลวงปู่สวงมาเข้าร่างของภรรยาของคุณสุรศักดิ์ และทำน้ำมนต์ให้คุณสุรศักดิ์ดื่ม จนกระทั่ง ของไม่ดีต่างๆในร่างกายได้ไหลทะลักออกมา เป็นเหมือนกับน้ำมันสีข้นๆ ทั้งที่ทั้งวันนั้นคุณสุรศักดิ์ไม่ได้ทานอาหารที่เป็นของมันๆเลย พลาดไม่ได้ในคลิปหน้า เราจะมาหาคำตอบกับคุณสุรศักดิ์กันต่อครับ อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิกิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้น เจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ